ไม่ออกไม่ได้ เดี๋ยวไลฟ์กัน เอาดิ มันจะมีคนมาดูหรือเปล่าวันนี้ไลฟ์ Call of Duty หน่อย อยากจากไลฟ์เกม RoV บ่อย ไลฟ์เกมนี้มั่งดีกว่า ไลฟ์ไต่ rank เป็นโคตรดีเลย ต้องเอาไอ้ท้ายมาเว้ย ดีดเลย ถ้าเจอตี้โหดต้องโหด
We've taken the lead.
เกือบตาย
Tied for the lead. We've taken the lead. It's too close. Fight harder.
เหี้ยคน AFK เหี้ยดีจังคน AFK อันนี้คนดูของคนที่มาใหม่ด้วยครับ
We've taken the lead.
ใช่ตัวนี้หนัก
Enemy contact.
ไม่เห็น เราลืมเปลี่ยนปืนแน่เฮ้ย ไม่ได้ไต่ขึ้น Master แต่ปืนหนักไม่ใช่หรอ
Changing mag.
ต่อไป
Reloading.
ไอ้ปืนนี้ดีว่ะ มันแต่งอะไรบ้างเนี่ย ยิงร้อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ160นัดบ้า160นัดที่โคตรเยอะเลย กระสุนปืนอย่างรัวไอ้เหี้ย มันแต่งยังไงเนี่ย เป็นกระสุนระเบิดแล้วใช่ ไปไหนเพื่อน กดหลอกหน่อย พวกมึงรัวจังวะเฮ้ย เดี๋ยวกูต้องแต่งแบบมึงมามั่งแล้วเหี้ยพกอย่างรัวไอ้ เหี้ยพกมึงดีเป็นม้าเลยเหี้ย โอ้โห โอ้โหมึงแต่งยังไงพกอย่างโหดไอ้สัส อย่างรัวเหี้ย พกพก พกเหี้ยอะไรโคตรรัวเลย เหี้ยไม่ใช่แพ้เพราะตัวอะไรหรอก ไม่ใช่หมา เอ้ยไม่ได้ดู ไม่งั้นมันโดนหมากัด อะไรกันตีหมาก่อน ไม่คนเดินไม่ถึง ตายได้เวร พวกมึงมาเลยเฮียพวกมึงอย่างรัว ตัด160นัด มาก่อนนะ ไอ้เหี้ยพวกมึงแต่งยังไงโคตรรัวเลยเฮีย ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยโคตรรัวเลย ไอ้เหี้ยเหมือนปืนโปมากเลยแบบพกอย่างรัวเหี้ยด้วย160นัด ไม่โดนจะว่าไงได้ไอ้เหี้ย พกมีพันนัดเลยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มึงเอากระสุนมาจากไหนวะเนี่ย ไว้ยี่นี่โปอ่ะ กระสุนอย่างเยอะเลย นี่นะ ขอยิงหน่อยปืนพกใครไม่รู้เนี่ยขโมยมาก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยอยากดูอ่ะ เนี่ยเจ้าของปืนอยู่นี่ไงไอ้แซดที พวกมึงรัวเกินไอ้เหี้ย มองไม่เห็นไอ้สัตว์ขโมย
Keep it up. Tied for the lead.
แต่10 คิวทีมฝั่งตรงข้ามจะชนะเนี่ย เอาเพื่อนยิงเสร็จ โอ้ยเหี้ย ไอ้ซอมบี้เวร
Hunter killer drone ready for deployment.
พกอยู่ไหนวะ เอาหายไปเลยหาย
Lost the lead.
ไอ้เหี้ยเจ้าของปืนพกมันก็โหดเกินไอ้เหี้ย
Friendly hunter killer drone deployed. Enemy airstrike incoming. Careful. Tied for the lead.
อืม
Fight harder.
โอ้โหต้องเอาไอ้นี่แล้วอ่ะ อะไรนะเอา SMG มันมาแล้ว
We've taken the lead.
เรียบร้อยทีมผู้ชนะสวย เนี่ยแฟนบอกจะมาดูอ่ะไม่เห็นมีเลยนี่หว่า โคตรน่าเกลียดทีมตรงข้าม ผมโคตรอยากรู้อ่ะไอ้เหี้ย เปลี่ยนปืนก่อนเอาเป็นปืนนั่นแหละ ลูกรักเลยแหละ ว่ามีอะไรที่เรียกกันนะ ปืนนี้ คนแต่งอย่างโหดเกิน รถฟิล์มเหรอวะรถฟิล์ม โอ้ลบ60นัด แต่ข้อเสียคือการเคลื่อนที่จะลบ3 reload จะ10บวก18ระยะการเล็งก็จะเป็นในนั่นเหรอวะ อยู่ที่8บวก8ความดีดโอ้โห ไอ้นี่ไงคุณคู่ เลยหัวโซโค โอ้ นี่นะอัพเลเวลปืนนี่ตันแล้วอ่ะ ข้ามจาก นี่ ไหนลองไปใช้บ้างดิไอ้แค่ปืนพกดีดสักขนาดเทะดีดแม่งยิ่งกว่าไม้อีกที ไลฟ์เราบอกเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อวานเองไลฟ์แป๊บเดียว เมื่อวานเพิ่งไลฟ์ Roblox ไปเมื่อวานเอง แต่ไม่ค่อยมีคนดู Roblox เลยไม่ได้ไลฟ์ต่อ นี่ไง160แล้ว แต่ไม่ได้รัวนี่เหรอ ของเขาน้ำมันคนรัวเลยเขาทำยังไงไม่รู้อ่ะมันแบบรัวมากเลยอะ
Enemy in sight.
เออไม่ได้ดูของแต่งของคนนั้นนี่หว่าต้องดูของแต่งคนนั้น เพื่อนป่านี่ทำไมวะมันมองไม่เห็นเนี่ยเขายิงเขายิงเนี่ย
Tied for the lead.
เพื่อนป่านั่นทำไมวะ ขอเพื่อน
Enemy contact.
It's close. Fight harder.
โอ้ย เหี้ย แหลกแหลกตายเลย ด่านนี้ปืนสไนดีกว่านั่นน่ะ เหมือนจะดีเลย
Enemy in sight.
ผมว่าเยอะเกิน
We tied for the lead. Heads up, team. Enemy UAV spotted. Lost the lead. Fight harder.
โอ้ย เอาแล้วเฮ้ยไม่
Lost the lead.
ว่าเจอคนตึงกันแล้วเนี่ย ตึงก็มาที่
Enemy contact. Tango down.
หนังเพื่อนมีอีกตัวหนึ่งไม่ได้ไม่ได้
Targets in sight. Enemy contact.
Close. Fight harder.
เออตีโดนวิ่งคนยิงชาร์จเลย
We've taken the lead. Almost complete. Keep it up.
อีก5ตัวเพื่อนเร็วเข้าอีก5ตัว ตายโอเค
Enemy contact.
เออ ตาย ไปหาคิวไปหมด รอบนี้ตายเยอะเว้ย โอ้โหมึงอยู่ที่ฐานกันเดี๋ยวมึงไม่วิ่งกันมาสักตัวเลยไอ้พวกเหี้ย ไม่เอาเลย เหี้ย ไอ้สัตว์ผมอยู่กับฐานกันเต็มเลย
Predator missile inbound.
ไม่คิดจะวิ่งออกมาจากอื่นแล้วเลยเพื่อนไอ้สัตว์ที่เราฐาน เออ ไอ้เดียวอยู่กับฐานกันเต็มเลย
Enemy contact.
ไม่อยู่ตัวเดียวนะไม่อยู่3-4ตัวเลย โดนหัวมันเปลี่ยนปืนมากกว่า มันแต่งปืนนะมันแล้วนิ่งเหมือนเดิมแล้ว นิ่งแล้วก็อะไรวะประกบ
Cover me.
โอ้โหไอ้ป้อมปืนเวน
Heads up. Enemy UAV spotted.
ไม่โดน
Enemy in sight.
มันเหลืออีกฝั่งนู้นอีก5อีก10ตัวนั่นจะแพ้กันนะเว้ย ใช่หมดเลย อืม ขอโดนเถอะ ตัวหนึ่ง สวย ไอ้เหี้ยโดนหลังเข้าไอ้สัส มันก็เหลืออีก5ตัวนะเพื่อน
Targets in sight.
สูสีแล้วเพื่อน55 ต่อ 55เนี่ย
Enemy contact.
อีก4ตัวเพื่อนมึงชนะไอ้สัสสกอร์ยังสูสีเจ็ดแม่3ตัวแล้ว
Enemy in sight.
2ตัว ไอ้ที่กูตายแบตกูหมดแล้วนะ สัส สูสีเกิน ช่วงท้ายโคตรสูสีเลยสัส ปัญหาคือนี่ใช้แต่ลูกซองแล้วแม่งโคตรแม่นเลย นกสูนโอเค
เรารอในล็อบบี้ เราโทรหาดีกว่า อ้าวฮัลโหล เอวาอยู่ไหน อยู่ไหนครับ ใช่รอทั้งสี่คนรอเอวา เดี๋ยวอันนี้เดินจริงเหรอ โอ้ไม่เป็นไร
ถ้าเอาปืนนี้แหละ ปืนลูกรักประจำช่อง
เดินได้แล้ว โอเคบาย
เวล171
เออ ป่ะ
ตอนนี้สูงสุดไปอยู่มาสเตอร์วิง ก็ยาว เอาละดิ โอ้ย นี่มันกล้องมันขึ้นกันไวจัง
Enemy contact.
ต้องเอามาสเตอร์วีให้ได้แล้ว เอา ไป
ตอนเช้าเรา
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ว่ายน้ำ
ข้อสีปืนนี่ปืนเดียวแหละอันเนี้ย มันกว่าจะขึ้นตะโขบแต่มันกระสุนนิ่งด้วย ไม่ตายเหรอเพื่อนไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ เกือบเข้าหัวแล้ว อะไรเรายิงทำไมเราเข้าหัวโอ้โห
เราต้องตรงไหนว่าเราพร้อมหรือยัง
มันไม่เห็นเลยนะตรงนี้ กดที่จะกดระเบิดแฟลชแม่งเลย พลาดว่ะ มันมีคนอยู่ตรงนี้นะบอกเพื่อนมึงยืนนิ่งทำมะเขือดองอะไรล่ะ
Heads up. Enemy UAV spotted.
ไม่ได้ เนาะ โอ้เพื่อนตายก่อน แป๊บนะปิดไมค์นะครับไอชื่อ เออาแม่โรงงานรำคาญเลยที่เปิดไมค์อยู่คนเดียวรำคาญเสียงดังด้วย
เทมาแล้วเรากินได้แล้ว อาหารเพิ่งถึงด้วยนะครับ
โดนไฟเผาโอ๊ย
จะบอกว่าตอนนี้ต้องเตรียมตัวเพราะว่า ต่อไปนี้เรามี ซ้อม มาปั่นจักรยานชายหาดทัวร์ปาร์ตี้ แล้วหลังจากนั้นกินข้าวโอ้ยวันนี้เต็มที่ แล้วฝั่งนี้พร้อมไหม เต็มที่วันนี้
นะเพื่อน โอเคเพื่อนเอาสกีฮิวมา นัดเดียวมันก็ร่วงอยู่ดีเว้ย มันแรงจังว่าปืนมัน
Targets in sight. Target down.
เดี๋ยวก่อน ปืนเนี้ยถึงจะโดนแค่ตัวมันก็แรงอยู่ดีอะ ไม่ตาย โอ้ย ตอนไหนมันแรงจังวะ มาทำไมเพื่อนมาทำไมกับระเบิดเข้าหน้าสิ โอ้โหไอ้นี่ก็ยิงแว่นจังวะ จะดวลสไนกับกูอย่างนั้นเหรอเพื่อน ไอ้ที่นี่มาเสือกข้างๆกูเนี่ย ศพไปไหนวะ
Reloading.
Be advised, hostile Predator missile inbound.
มันยืนอยู่ตรงนี้ทำไมวะ
You're losing this fight.
ไม่เป็นไรนะโอ้ยแหลกทำไมตอนนี้ มันโดนพลังเพื่อน เหี้ยแตกแยว ปืนนี้มันแบบ มันเก่งจังวะแต่ละคน ฮะ อ้าวแม่
Defeated. Don't let this happen again.
มันทำยังไงให้มันรัวนะ เพิ่มเติมบริษัทเชิญเชียร์ มันทำยังไงให้มันรัวนะ ไอ้วุ้นพวกเนี้ยทำยังไงมันรัวมากเลย แต่มันยำ ก็ดี13บวก damage บวกความแม่นยำพลังการเหล็ก อันนี้ใช่ไหม เพราะคนดี40%แต่บวก damage 10บวก damage 40เลยเหรอ น่าสนใจ แล้วเขาทำยังไงให้มันดีแบบ ยิงกันเร็วขนาดนั้น นี้บวกกระสุนแค่8บวกกระสุน68เยอะอยู่นะ นี่แพ้กี่ตานะไม่ได้ดูเลย แพ้3ตาชนะ2เอ้ยแพ้2ชนะ1 ป้าไม่ยอมปิดมันไม่สน
ถ้าไอ้แป้งพูดจาดีๆนะ อย่าโดนตบปากคนที่เอาใหญ่แล้วนะ น้ำใจแล้วก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็มาพูดอย่างนั้นได้ไง แล้วก็มาอย่ามาพูดอย่างนี้อีกนะอย่าให้ได้ยินอีกนะ เคยตัว เกิดนะมึง
ทำเป็นสบายดีอะ
ถ้าไม่นั่นนะเอาใหญ่ ทั้งวันห้าห้าอะไรแค่เป็นสตางค์เป็นหาอะไรมันมากหมายไหม
อืม
พูดจาก็ไม่ดี
เออมันเน็ตมันช้า
มึงอย่าได้ยินนี่แต่ที่ปานพูดไปนะที่เหลือ